สวัสดีครับพบกับเอกสันเจริญกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้มากินข้าวกันอีกแล้วเนาะ วันนี้วันจันทร์ครับผมวันทำงาน ข้าวเหนียวนี่ สิบบาท เยอะแยะเลย แล้วก็ อ่าเป็นปลากระป๋องผัดไข่นะครับผมห่อมาจากบ้านนะครับผมแล้วก็น้ำตกหมูของเมื่อวานนะครับผม ไปลุยกันเลย กับข้าวที่ทำเองนี่มันอร่อยครับผม เราห่อมาเองเนาะ ข้าวเหนียว ลุยกันเลย มือล้างแล้วนะครับผม เรียบร้อย ปลากระป๋องผัดไข่ครับผม แซ่บแซ่บ อืม น้ำตก อืม อากาศดีนะครับผมมีเมฆนิดหน่อยนะครับผมมีแดด แล้วก็มีลมเย็นๆพัดนะครับผมอากาศวันนี้ดีมากเลย อืม อืม เช้านี้เพื่อนๆเนี่ยทานข้าวเช้าอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผม คอมเมนต์มาทักทายเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเนาะ ไข่ครับผม ลุยครับผม อืม ลมพัดดีเท่านี้ ดูครับ หมูน้ำตกของเมื่อวานนะครับแต่ว่า หมูทอดเราทอดไว้แล้วเนาะ เราเอามาเราเอามาอุ่นคั่วๆใหม่ เราก็มาปรุงใหม่ครับผม เราไม่ได้ว่าเราไม่ได้ว่าปรุงเอาไว้ค้างคืนครับ หั่นหอมหั่นแดงหอมหั่นหอมหั่นกระเทียมไว้ก็ไม่หั่นหั่นหอมหั่นหอมแดงไว้ หั่นผักชีไว้ พอถึงเวลาก็ มาผสม ผสมใหม่อร่อยครับผม ดู นี่นะ ปิดประตูหน่อย โอ้ยอดเลย ดีครับผม ข้าวคั่วคั่วเองมันจะหอมนะครับผม เราคั่วเราใส่ ตะไคร้เราใส่ใบมะกรูดไปด้วยมันจะหอม ถ้าเราคั่วเฉยๆ คั่วแต่ข้าวเฉยๆมันจะไม่ค่อยหอมครับผม ผมก็ดูจากใน YouTube มาเลยแหละมาปรับใช้ ใช้แล้วมันดีก็ใช้ต่อ เพื่อนๆบางทีบางครั้งอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมไม่ทำกับข้าว ถ่ายคลิปไปด้วย มันไม่มีเวลาหรอกครับถ้าผมทำกับข้าวมันก็ต้องทำคนเดียวครับผม ไม่มีคนมาถ่ายให้ครับผมลูกลูกชายก็บางทีเขาก็ทำการบ้านนะครับ บางครั้งเขาก็ไม่ว่าง แฟนผมเขาก็ทำงานบ้านไป ก็ไม่มีใครมาช่วยถ่ายให้ก็เลยทำเสร็จแล้วก็มากินโชว์ดีกว่าครับผม แต่ส่วนมากผมก็ทำกินนั่นแหละ ซื้อกินส่วนน้อยครับผม แต่ถ้ามาทำงานบางทีก็ซื้อกินมันจะสะดวกกว่าเนาะ แต่ถ้าเอาห่อมากินมันประหยัดกว่าไง ลุย คนรวยเป็นร้อยเป็นพันล้านเขายังรู้จักประหยัด อย่างเรา ไม่ไม่รวยขนาดแบบนี้เราก็ต้องประหยัดนะครับผม ทำงานหาเช้ากินค่ำเนาะ ลุย อืม ผมว่าผม อิ่มนู่นนะถึงเย็นนู่นนะ เย็นเราก็กินนิดเดียวไม่เราเราไม่กินเยอะ ตอนเย็นถ้ากินเยอะๆมัน รู้สึกอึดอัดครับผม เวลานอนมันอึดอัด ตอนเย็นเราจะไม่กินเยอะ เราจะเน้นกินตอนเช้า ข้าวหกเลย ข้าวกระเด็นออกจากปากตลอดนะ ลุย อ่าสุดยอดแล้ว วันทำงานต้องกินข้าวเยอะ กินข้าวเช้าเพื่อมีพลังงาน ไปทำงานต่อครับผม วันนี้แบตเตอรี่ก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนี้ ขายดีมากครับผมขายแบตวันหนึ่งสิบกว่าลูกครับ เพราะเขาข้ามไปซื้อในเมืองไม่ได้ครับ ก็เลยมาอยู่ ซื้อที่ร้านผม <coughs> ส่วนมาก เรียบร้อย โอเค โอเคครับผมขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับผม ขอบคุณนะครับ